สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะตอนนี้ราฟาเอล วารานนะคะกำลังพิจารณาเรื่องการแขวนสตั๊ดหลังจากมีอาการเจ็บหนักอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งทางราฟาเอล วารานเนี่ยย้ายมาร่วมทีมโคโมนะคะในศึกกาโซเซเรียอาหลังหมดจากสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแต่กลับต้องถูกตัดชื่อออกจากการลงเล่นเกมลีกเพราะว่าได้รับบาดเจ็บหนักที่บริเวณขานะคะจากเกมโคปาอิตาเลียนกับซามโดเรียนะคะหลังจากลงเล่นไปเพียงแค่ 23 นาทีเท่านั้นและต้องพักยาวนะคะโดยฟรานซิโอ โรมาโนเนี่ยก็ได้รายงานว่าเตรียมพิจารณาเรื่องการแขวนสตั๊ดนะคะหลังจากเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดนะคะในระยะหลังแม้จะมีสัญญากับโคโม 2 ปีแต่คาดว่าจะมีการเจรจายกเลิกสัญญาในเร็วๆนี้ค่ะและมากันต่อที่ข่าวต่อมานะคะแฟนของคริสเตียโน โรนัลโดนะคะยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจตอนที่รู้ว่ากำลังจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์นะคะซึ่งจอร์จิน่าโรดริเกซนะคะภรรยาของคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยเล่าย้อนว่าเธอเนี่ยรู้สึกโล่งใจมากตอนที่รู้ว่าสามีเนี่ยจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะหลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยยกเลิกสัญญากับปีศาจแดงช่วงปี 2022 นะคะก่อนย้ายมาร่วมทีมอัลนาเซอร์นะคะซึ่งทางของจอร์จิน่า โรดริเกซเนี่ยก็ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเธอไม่มีความสุขนักนะคะกับชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็โล่งใจที่สามีบอกว่าเรากำลังจะย้ายมาเล่นที่ซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งจอร์จิน่าเนี่ยก็ได้พูดนะคะว่าเมื่อคริสเตียโน่เนี่ยบอกฉันว่าเขาจะย้ายไปเล่นกับอัลนาเซอร์ฉันโล่งใจมากเพราะฉันเนี่ยอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ฉันรู้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่รอเราอยู่และเราอยากไปที่นั่นฉันมีความสุขมากที่ย้ายมาที่ซาอุดิอาระเบียค่ะและมาต่อที่ข่าวต่อมานะคะมิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลนะคะยืนยันว่าไม่ติดใจที่โดนเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเหน็บว่าให้เจียมตัวหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งบิ๊กแมตช์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้นมากมายนะคะในคู่ของอาร์เซนอลที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะทั้งการปะทะคารมกันระหว่างนักเตะทั้ง2ทีมนะคะรวมไปถึงเออร์ลิง ฮาแลนด์เนี่ยที่เหน็บอาร์เตต้านะคะว่าเจียมตัวหน่อยนะคะซึ่งทางฝั่งของอาร์เตต้าเนี่ยก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลแล้ว move on จากเรื่องนี้แล้วนะคะซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเกมที่มีอารมณ์ร่วมสูงมากแต่ทุกคนเนี่ยมีการแสดงออกที่แตกต่างกันนะคะมันคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลส่วนหนึ่งของกีฬาและเมื่อเกมจบเราก็เดินหน้าต่อสำหรับอาร์เตต้าเนี่ยก็จะมีคิวนำทัพอาร์เซนอลนะคะเปิดบ้านต้อนรับโบตันนะคะในศึกคาราบาวคัพในวันรอบที่3นะคะในช่วงดึก ในคืนนี้นะคะก็รอติดตามดูกันได้ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวของไทยเราบ้างนะคะ เริ่มจากทีมชาติไทยกันก่อนเลยตอนนี้นะคะ ได้มีการประกาศรายชื่อนะคะ 51 นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะที่อยู่ในข่ายก่อนที่อิชิอิเนี่ยจะคัดเลือกนะคะ นักกีฬาให้เหลือเพียงแค่ 23 คนนะคะสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพรอบครั้งที่ 50 ที่จังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 15 ตุลานี้นะคะ ซึ่งในรายชื่อ 51 แข้งเนี่ยไร้ชื่อของธีราทรและธีรศิลป์นะคะ ตัวแบกของทีมชาติไทยค่ะ ซึ่งใครนะคะที่อยากจะรอชมฟอร์มนะคะโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ 11 ตุลาคมนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ เวลา 2 ทุ่ม แล้วก็ผู้ชนะก็จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะคะ ในวันที่ 14 ตุลาคมนะคะ ส่วนผู้แพ้ก็จะเข้าแข่งขันกันในนัดชิงอันดับ 3 ในวันเดียวกันนะซึ่งรอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ จะเตะตอน 6:30 นนะคะ ส่วนรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเตะเวลา 2 ทุ่มก็ใครที่มีโอกาสก็สามารถเดินทางไปเชียร์กันที่สงขลาได้ หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกไปก็เชียร์กันผ่านหน้าจอส่งเสียงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยเรากันเยอะๆนะคะและเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะคะ มาทางฝั่งของไทยลีกนะคะ ธรรมรัตน์นะคะ แว่นมณีนักเตะของปลวกแดงยูไนเต็ดเนี่ย ทีมในศึกไทยลีก 3 นะคะ โซนตะวันออกถูกลงโทษแบน 3 นัดนะคะ พร้อมปรับเงิน 15,000 บาท กรณีใช้ถ้อยคำหยาบคายและมีการท้าทายกรรมการนะคะ ให้ไปเจอกันข้างนอกสนาม หลังถูกใบแดงไล่ออกในเกมที่บุกเสมอบ้านค่ายยูไนเต็ดที่0-0นะคะ เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาค่ะเมื่อวันที่ 24 กันยายนนะคะ ทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยนะคะ มารยาทจัดประชุมครั้งที่ 7 ประจำฤดูกาล 2567-2568 นะคะ โดยที่ได้พิจารณาเหตุการณ์ไม่ปกติในการแข่งขันฟุตบอลและเรื่องร้องเรียนนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่การแข่งขันนะคะ ซึ่งทางผลพิจารณานะคะ ก็ออกมาว่าลงโทษผู้เล่นหมายเลข 5 นะคะ ธรรมรัตน์แว่นมณีนะคะ สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและข่มขู่เจ้าหน้าที่ในการแข่งขันด้วยพฤติกรรมที่ไม่สุภาพท้าทายต่อผู้ตัดสิน ยังไม่ยอมรับคำตัดสินไม่ควรแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเพราะว่าอาจจะเกิดความไม่สงบในการแข่งขันได้นะคะ มีความผิดตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่ 3 นะคะ หมวดที่ 2 ซึ่งถูกพักการแข่งขัน 3 นัดแล้วก็ปรับเงิน 60,000 บาท แต่ว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการไทยลีก 3 เนี่ยจึงลงโทษ 1 ใน 4 นะคะ ปรับเงินเพียงแค่ 15,000 บาทค่ะและถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย